สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง SOMNEWS YouTube กันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของสิ่งนี้เลยนะครับ สิ่งที่เรียกว่า วิทยาศาสตร์นะครับ และเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ มาดูกันซิว่าความสัมพันธ์ของสองสิ่งนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นะครับ มาดูว่าสองสิ่งนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอ่านะครับ ภาพนี้นะครับ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยนะครับ เราจะเห็นอะไรครับ เราจะเห็นเทคโนโลยีถูกไหมครับอ่าสิ่งนี้นะครับเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ อะไรครับที่เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นเทคโนโลยีนะครับ นี่นะครับ ทุกอย่างเลยถูกไหมครับ ทุกอย่างเลยนะครับที่เราเห็นนี้คือเทคโนโลยีทั้งหมดเลยนะครับ แล้วสิ่งนี้ล่ะอ่าสิ่งนี้ก็เช่นเดียวกันถูกไหมครับ หมดเลยนะครับ หมดเลยเทคโนโลยีหมดเลยนะครับ และนี่แหละครับอืมนี่ก็เป็นรูปสัญลักษณ์นะครับ แสดงเทคโนโลยีต่างๆ เช่นเดียวกันนะครับ หมดเลยนะครับ และนี่นะครับอ่าก็เป็นกลุ่มนะกลุ่มคนกลุ่มนักวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับที่กำลังศึกษานะครับ ศึกษาเรื่องอะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นแหละนะครับ แต่จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปชมกันต่อครับอ่าดูนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ด้านซ้ายและด้านขวา ด้านซ้ายนี่เลยนะครับ Science นะครับ ก็คือวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวาก็คือเทคโนโลยีนะครับ เมื่อเห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ย จะเห็นความชัดเจนยังครับอ่าเห็นชัดเจนยังครับว่าอะไรครับที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการทดลองใช่ไหมครับนี่การทดลองการพิสูจน์นะครับ เป็นความรู้นะครับนี่นะครับ นี่คือเป็นความรู้นั่นเองนะครับ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับธรรมชาติ เกี่ยวกับการทดลอง เกี่ยวกับการพิสูจน์นั่นเองนะครับ หรืออาจจะเรียกว่าเป็น เป็นความรู้บริสุทธิ์จากธรรมชาติ นะครับ หรือที่เรียกว่า pure science นั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวามือด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ นี่มีรูปกล้องนะครับ ถ่ายรูป มี ยู เอส บี นะครับ มีโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งสิ่งพวกนี้เนี่ยนะครับ เป็นการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาใช้ ทำให้เกิดอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ นั่นเองนะครับ นี่คือในส่วนของเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ เรามาดูเลยนะครับว่าตารางเปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่างวิทยาศาสตร์นะครับและเทคโนโลยีเป็นอย่างไรนะครับ มาดูด้านซ้ายมือ วิทยาศาสตร์นะครับ นั่นคืออะไรก็คือการศึกษานะครับนี่ เป็นการศึกษาปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินั่นเองนะครับ ทั้งสภาพดินหรือสภาพที่มีการเปลี่ยนแปลง นะครับ มีการตั้งข้อสมมุติฐาน นะครับ พิสูจน์สมมุติฐาน องค์ประกอบทางวิทยาศาสตร์ นะครับ มีการอาศัยความรู้ทางเทคโนโลยีนะครับ มาแสวงหาความรู้หรือความรู้ใหม่ๆ นั่นเองนะครับ ต่อไปคือความรู้ที่แสดงหรือพิสูจน์ได้ว่าถูกต้องเป็นความจริง จัดไว้เป็นหมวดหมู่นะครับ มีระเบียบแล้วก็ขั้นตอนและปราศจากอคตินั่นเอง นะครับ อันนี้คือเป็นข้อเท็จจริงนั่นเองนะครับ ปราศจากอคตินะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ นี่นะครับ ด้านขวามือคือเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีนั้นนะครับ เป็นการอะไรครับ เป็นการใช้กระบวนการนะครับ แล้วก็เครื่องมือจากการประยุกต์และผสมผสานความรู้นั่นเอง เห็นไหมครับ ความรู้ทางอะไรครับ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ และศาสตร์อื่นๆด้วย นะครับ ไม่จำเป็นว่าเฉพาะวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะ ต้องมีศาสตร์อื่นๆด้วยนะครับ ต่อไปก็คือ การใช้วิทยาการต่างๆนะครับ ในการแก้ปัญหาโดยมุ่งแสวงหากระบวนการนะครับนี่นะครับ หรือวิธีการโดยอาศัยเครื่องมือและความรู้ต่างๆ นั่นเอง นะครับ ต่อไปคือ การใช้ความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์นี่เห็นไหมสำคัญเลยนะครับ ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อแก้ปัญหา นั่นเองนะครับ และต่อไปก็คือ สิ่งที่มนุษย์พัฒนาขึ้น นะครับ เพื่อช่วยในการทำงานหรือแก้ปัญหา นะครับ พัฒนามาจากอะไรล่ะ ก็โดยการอาศัยวิทยาศาสตร์นั่นเอง นะครับ โอเคไหมครับ นี่คือการเปรียบเทียบนั่นเองนะครับ ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ อ่ามาดูเลยนะครับนี่อีกนิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าด้านหน้านี้ก็คือความรู้ด้านเทคโนโลยี นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความรู้ทางด้านเทคโนโลยีนั้นนอกจากจะอาศัยความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็ยังมีความรู้ด้านสามัญอื่นๆไม่ว่าจะเป็นคณิต ภาษาศาสตร์ตรรกศาสตร์นะครับและยังมีความรู้ทางด้าน มนุษย์และสังคมด้วยนะครับก็จะเป็นสังคมศึกษาปรัชญาวรรณคดีแล้วก็ศิลปะ นะครับ แต่แต่อะไรแต่ส่วนใหญ่เราจะเข้าใจใช่ไหมครับว่า นี่เลยนะครับว่าความรู้ทางด้านเทคโนโลยีนั้นมาจากความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์อย่างเดียวซึ่งจริงแล้วไม่ใช่ นะครับแต่ว่าก็อาศัยความรู้ทางวิทยาศาสตร์เป็นเป็นหลักนั่นเองนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการพิสูจน์ค้นคว้าทดลองนะครับมีการแสวงหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับธรรมชาติแล้วก็แสวงหาข้อเท็จจริงนะครับปรากฏการณ์ต่างๆนั่นเอง นะครับนี่ก็คือในส่วนของเทคโนโลยีแล้วก็วิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าว่าอะไรครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์หรือว่าเทคโนโลยีนะครับล้วนแล้วต้องอะไรครับ ล้วนแล้วต้อง อาศัยซึ่งกันและกันนั่นเอง นะครับอาศัยซึ่งกันและกันในการพัฒนาความรู้ควบคู่กันไปนะครับโดยอันดับแรกน่าจะต้องใช้วิทยาศาสตร์เป็นหลักก่อนเพื่อให้ได้เทคโนโลยีขึ้นมาอย่างเช่น อาศัยวิทยาศาสตร์ในการสร้างอะไรครับสร้าง โน้ตบุ๊กแล้วกัน สร้างโน้ตบุ๊กขึ้นมาเป็นเทคโนโลยีถูกไหมครับเมื่อได้เทคโนโลยีที่เป็นโน้ตบุ๊กนะครับก็เอาโน้ตบุ๊กนี้ในการศึกษาหาความรู้ต่อไปนะครับแล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นพัฒนาอะไรครับพัฒนากล้องนะครับกล้องส่องทางไกลกล้องจุลทรรศน์ทำให้กล้องมีกำลังขยายที่มากขึ้น ใช่ไหมครับนี่นะครับทำให้กล้องมีกำลังขยายที่มากขึ้นก็สามารถศึกษาอะไรที่มันละเอียดได้มากยิ่งขึ้นหรือกล้องส่องทางไกลกล้องโทรทัศน์ที่ส่องไปดูดาวต่างๆได้ไกลมากขึ้นทำให้เรารู้ว่ามีอีกกี่กาแล็กซี่ นะครับมีดาวอื่นๆอะไรอีกบ้างนั่นเอง นะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของความสัมพันธ์ระหว่างอะไรเอ่ย ระหว่างวิทยาศาสตร์และ เทคโนโลยีนั่นเอง นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ